สวัสดีค่ะ ต้นมะริดสวนตั้งสินนะคะ พิกัดสวนตั้งอยู่ที่หมู่ 11 ซอยรางสังกะสี 11 ตำบลคลองจินดาอำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐมนะคะ วันนี้นะคะจะพาทุกท่านมาชมต้นมะริดพันธุ์ไทยอายุ 5 ปี 5 ปีกว่านะคะ ซึ่งชุดนี้นะคะก็เริ่มออกผลชุดใหม่แล้วค่ะ ผลก็เริ่มเป็นสีระดับที่ 2 แล้วนะคะ ซึ่งผลชุดนี้นะคะรออีกสัก 2-3 เดือนก็จะเริ่มแก่นะคะ อันนี้ออกท่วมต้นเลยค่ะ ต้นตรงนะคะ แล้วก็พุ่มก็รอบตัวอยู่ที่ 3 เมตร 3 เมตร 50 นะคะ แผ่กิ่งก้านสวยมาก ซึ่ง ต้นมะริดพันธุ์ไทยนะคะ จะเป็นต้นไม้ที่กินพื้นที่ไม่เยอะนะคะ ออกข้างไม่เยอะ ซึ่งกิ่งจะสังเกตนะคะ จะเป็นพุ่มตกลงมานะคะตกลงมา เราก็ตัดแต่งกิ่งนะคะ มันก็จะโปร่งค่ะ แต่ว่าถ้าเราอยากให้สูงกว่านี้ก็ตัดแต่งขึ้นมาอีกได้นะคะ อันนี้ทางสวนเล็มแค่พอเดินได้นะคะ แต่ว่าถ้าท่านใดอยากได้โล่งๆเราก็ ตัดแต่งตามใจชอบได้นะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นผลมะริดพันธุ์ไทยที่เกือบติดพื้นเลยนะคะ เพราะลูกเขาใหญ่นะคะ แล้วก็พุ่มเขาเป็นพุ่มที่ลงนะคะพุ่มตกพอลูกใหญ่มันก็จะยิ่งลงนะคะ แต่ว่าไม่ต้องกลัวว่ากิ่งจะหักนะคะ เพราะว่ากิ่งเหนียวมากเลยค่ะ เป็นไม้เนื้อแข็งนะคะค่ะต้นมะริดพันธุ์ไทยเราปลูกสัก 4-5 ปีนะคะ ก็จะเริ่มออกผลให้ทานนะคะ ผลก็รอแก่อย่างเดียวไม่ต้องสอยไม่ต้องห่อนะคะ พอหล่นนะคะ พอแก่ปุ๊บหล่นแล้วเราก็มาเดินเก็บนะคะแล้วก็ต้องเก็บไว้อีก 3 วันนะคะ เขาถึงจะงอมนิ่มนะคะ รสชาติจะหวานมันอร่อยค่ะ กลิ่นไทยๆเย็นๆเนื้อเนียนนะคะ สามารถนำไปแปรรูปได้หลากหลายเลยค่ะ ไม่ว่าจะทำไอศครีมส่วนผสมเค้กคุกกี้น้ำปั่นขนมไทยแยมไวน์ได้นะคะ กลิ่นจะเป็นเอกลักษณ์หาทานยากมากๆเลยค่ะ จึงเป็นไม้ป่าอีกหนึ่งชนิดที่น่าปลูกมากๆนะคะ เพราะเป็นไม้ป่าที่ให้ประโยชน์หลากหลายตั้งแต่ต้นทางสู่ปลายทางเลยค่ะ ทั้งความร่มรื่นนะคะ เพราะมีใบที่ใหญ่หนาทึบแทบจะไม่ทิ้งใบปลูกแล้วร่มเย็นตลอดทั้งปีเลยค่ะ อีกทั้งนะคะ ช่วงกลางทาง 4-5 ปีเริ่มออกผลนะคะ ก็จะมีผลให้เรากินได้แปรรูปต่อยอดได้ ที่สำคัญนะคะ เขาเป็นเนื้อไม้ที่แข็งมากลวดลายสวยนะคะ เป็นไม้ที่มีค่ามากๆสำหรับท่านใดนะคะที่สนใจปลูกนะคะแวะมาเที่ยวชมที่สวนได้นะคะ เรามีผลเมล็ดให้ชิมฟรีทุกวันเลยนะคะ ทางสวนจำหน่ายทั้งผลเมล็ดต้นกล้าขนาดต่างๆ มีจัดส่งทั่วประเทศนะคะ ต้นกล้าก็มีรับประกันการจัดส่งให้ด้วยค่ะ ตัวนี้ปลูกง่ายขอแค่ให้น้ำชื้นๆนะคะ ต้นจะโตไวสูงปีละเมตร เส้นผ่าศูนย์กลางปีละนิ้วนะคะสำหรับท่านใดนะคะ ต้องการเพิ่มพื้นที่สีเขียวนะคะ ต้องต้นมะริดพันธุ์ไทยเลยค่ะ ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะแวะมาเที่ยวกันนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ